ซาวก็ข้าวไม่เปิดมือนะ ก็ต้องขายของ ผักชงผักชีลวกใส่ปากไปรดเอา กินแบบง่ายๆหรอก ไม่เผ็ดเติมเผ็ด สวัสดีจ้าวันนี้หนูนาจะพามากิน น้ำพริกกะเหรี่ยงต้มเด้อจ้ะ กินตามน้องมิ้นเนาะเพื่อนๆเนาะหนูนาต้มมาอันนี้เอามาจากบ้านเด้อจ้ะ ใส่ถ้วยไม่ค่อยดีปันใดฮะมองไม่ค่อยเห็น โรย กินกับไข่ล่างลัง ซาวก็ข้าวไม่เปิดมือนะ ก็ต้องขายของ ไข่ต้ม มันรวมกันแน่ มันไข่ล่างหลัง ที่จริงหนูนาสั่งไข่ต้มนะ แป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆปอกไข่ก่อน กินกับต้นกระเทียม ปลูกเอง ผักชงผักชีลวกใส่ปากไปรดเอา กินแบบง่ายๆหรอก ไม่เผ็ดเติมเผ็ด เปิดมือไม่ได้เพราะว่าต้องขายของ ถ้าภูเหี่ยว ไม่ใช่ถั่วพู ดูลูกค้าด้วยนะดิม ใบกระเทียม หอม หอมกระเทียมอ่อนๆ อร่อยมาก ชิมไหมดิม ปลาร้าต้มอร่อยนะ บักแตงไหม ต้องมีผักตาม อ่ะ ลูกสาวก็ไม่ค่อยกินผักเหมือนแม่เท่าไหร่กินน้อย ลองกินใบกระเทียมไหม อยากให้ลองเอามา อยากให้ลอง จะได้รู้ว่าเป็นยังไงมา ใบเล็กๆพอ กิน เคี้ยวไปเลยเคี้ยวพร้อมข้าวเลยแหละถ้าคนกินยากอ่ะ มันจะมีกลิ่นกระเทียมเบาๆ ดีกว่ากินกระเทียมเป็นลูกใช่ไหมกินเหมือนกระเทียมไหม ต้องหัดกินของ แต่ก่อนแม่ก็ไม่เคยกินนะใบกระเทียมอ่ะ
ไม่เคยดูเลยว่ามันมี
เขากินหน่วยมัน
ไม่เคยเห็นต้นกระเทียมเลย
ก็ได้ไงแม่ปลูกเลยนะ
ไม่ค่อยได้ไปดู ไม่อยากพูดว่าไม่ค่อยไม่ดูเลย
ไม่อร่อยเลย
ออกบ้านหรือเปล่า
กินแบบ คลาสสิก เบาๆ มันเหลือง เหมือนจะมีคนโทรมา หนูนาจิราเด้อจ้า คลิปสั้น <laughs> คลิปสั้นๆง่ายๆเด้อเพื่อนๆหนูนาขอลาเพียงเท่านี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า